เพื่อนๆหลายคนที่กำลังถ่ายงาน cinema อยู่นะครับแล้วกำลังมองหาไฟที่ให้กำลังไฟสูงนะครับล่าสุดครับตัว Aputure เนี่ยเขาเปิดตัวไฟรุ่นใหม่ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงเคยเห็นวิดีโอผ่านตากันมาบ้างแล้วครับเขาใช้ชื่อว่า Electro Storm นะครับซึ่งเขาออกมา สอง รุ่นด้วยกันนะครับคือตัว ซี เอส สิบห้า และตัว เอ็กซ์ ที ยี่สิบหก อย่างที่บอกครับตัว ซี เอส สิบห้า เนี่ยตามชื่อเลยครับเขามีกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า วัตต์เลยนะซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเทียบเท่ากับไฟสมัยก่อนเนี่ยมันคือไฟ เอช เอ็ม แอล เลยนะครับซึ่งมีกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับส่วนตัว เอ็กซ์ ที ยี่สิบหก นะครับตอนนี้กำลังไฟที่ให้อยู่เนี่ยมันอยู่ที่ สองพันหกร้อย วัตต์นะครับถ้าเกิดเราเทียบเข้ากับตัวไฟ เอช เอ็ม แอล สมัยก่อนเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ สี่พัน วัตต์นั่นเองครับเรียกได้ว่าตัวนี้ออกแบบมาสำหรับสายโปรโดยเฉพาะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำงานถ่ายวิดีโอถ่าย cinema เป็นอาชีพอยู่แล้วนะครับตัว Aputure Electro Storm เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับเพราะว่าเขาออกมาเนี่ยไม่ใช่แค่ออกมาแค่ดวงไฟอย่างเดียวนะเขาออกตัวอุปกรณ์เสริมมาซึ่งตอบโจทย์การใช้งานทำให้ทำงานสะดวกมากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว Motorized ที่เป็นแบบ yoke นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Motorized ที่เป็น Fresnel โดยที่เราสามารถควบคุมการ beam ไฟได้นะครับควบคุมการขึ้นเงยลงของตัวไฟได้เลยนะครับเรียกได้ว่าสะดวกมากๆในการใช้งานเพราะเขามองเห็นปัญหาแล้วว่าบางทีเนี่ยการปรับตั้งมุมเงยมุมก้มต่างๆของช่างไฟนะครับมันทำได้ลำบากมากๆเพราะบางครั้งเนี่ยไฟมันอยู่สูงเราต้องเซตไฟไว้ในที่สูงดังนั้นการที่เราปรับได้ผ่านแอปเนี่ยมันทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้นเรียกได้ว่าตัวนี้ออกมาตอบโจทย์การใช้งานของช่างภาพมืออาชีพเลยครับโดยเจ้าสองตัวนี้นะครับเขาออกแบบตัว chipset ใหม่ด้วยครับเพื่อนๆปกติเพื่อนๆเห็นก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่า Aputure เนี่ยเขามีการปรับตัว chipset นะครับแน่นอนครับตัวนี้ก็ไม่พลาดครับเขาก็ใช้ chipset ตัวใหม่นะครับซึ่งเป็น Dual Blue Chipset นะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถ generate นะแสงได้ดีมากขึ้นทำให้ค่า เอส เอส ไอ เนี่ยสูงขึ้นด้วย ผลลัพธ์ที่ได้คือมันทำให้ Skin Tone สวยขึ้นกว่าเดิมนะครับใครนะครับที่ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายงาน cinema แล้วแบบต้อง concern เรื่องสีนะครับตรงนี้ผมมองเลยว่าตอบโจทย์การทำงานแน่นอนครับ โดยเจ้าตัว ซี เอส สิบห้า เนี่ยเราสามารถปรับ Color Temperature นะได้ตั้งแต่ สองพัน เคลวินนะครับไปจนถึง หมื่น เคลวิน แต่ตัว เอ็กซ์ ที ยี่สิบหก นะครับก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน ไปจนถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน เรียกได้ว่าช่วงแสงที่ให้เนี่ยมันมีความกว้างมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆใช้งานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะว่าเราจะใช้งานร่วมกับไฟตัวอื่นไม่ได้ เราสามารถผสมสีหรือว่าสร้างไฟตามที่ต้องการได้เลย เพราะว่าเราสามารถปรับไฟ ให้มีช่วงแสงที่กว้างรองรับการทำงานของตัวกล้องนะครับรองรับการทำงานของไฟในสตูตัวอื่นๆได้ด้วยครับและที่ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้ถ้าเป็น Aputure แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นตัวโปรของเขานะครับเขามาพร้อมกับฟังก์ชันที่ออกแบบมาให้มันกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับดังนั้นตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว ซี เอส สิบห้า นะครับหรือ เอ็กซ์ ที ยี่สิบหก ที่เป็น Electro Storm เนี่ยเขาสามารถกันน้ำและกันฝุ่นได้โดยที่มี ไอ พี อยู่ที่ หกสิบห้า นั่นเองครับถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับช่างภาพที่ต้องเอาไฟตัวนี้ถ่ายอยู่ในงาน outdoor เข้าฉากที่ต้องมีสายฝนอยู่นะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์การทำงานมากๆเลยครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Sidus Link นะครับหรือว่าจะเป็น Lumen Radio นะครับรวมไปถึง ArtNet นะครับหรือว่าจะเป็น ดี เอ็ม เอ็กซ์ ก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีไฟอยู่แล้วนะครับหรือมีตัวอุปกรณ์เก่าพวก Light Modifier นะครับก็สามารถใช้งานกับตัว Aputure ที่เป็นตัว Electro Storm ทั้งสองตัวนี้ได้เลยเพราะว่าขั้วที่เขาใช้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวขั้วไฟฟ้ามานะครับแต่ว่าขั้วในการต่อเข้ากับ Light Modifier ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวโดมนะครับหรือว่าจะเป็นตัว Lantern นะครับทุกตัวนะครับของเขาสามารถใช้งานได้เพราะว่าขั้วข้อต่อเขายังเป็น Bowens Mount เหมือนเดิมครับดังนั้นเนี่ยมันเพิ่มความสวยในการทำงานมากๆดังนั้นเพื่อนๆนะถ้าสนใจนะครับโทรมาสั่งจองก่อนได้ครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นไฟสายโปรแบบนี้เนี่ยสต็อกมันเข้ามาไม่เยอะนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ Camera Maker ครับ